โอเค ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz อีกครั้งนะครับ ยังเปิดขายอยู่นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะก็คือเทรลเลอร์นะฮะก็เข้าใจแหละว่าเทรลเลอร์มันเป็นอะไรที่ขายยากนะครับ แต่ว่าราคา หนึ่งแสน บาทเนี่ยคุ้มๆแน่นอนสำหรับเทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็ติดอยู่กับรถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ Plus ตัวใหม่ล่าสุดของรถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์นะครับ ขนาด เก้าสิบ แรงม้านะฮะ เดี๋ยวผมมาเดินรอบรถเทรลเลอร์นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็แสดงสาธิตการใช้งานของรถเทรลเลอร์นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถามว่าช้าหมดไหมก็อยู่ที่ อยู่ที่ว่าตอนนั้นคนสนใจที่อยากจะเอามาใช้เอามาใส่หรือเปล่าสำหรับรถเทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าว่าคุณเอาไปต่อเอง ผมว่าเทรลเลอร์ตัวนี้เกือบ สองแสน บาทสำหรับเทรลเลอร์ของดำรงการช่าง มาเดินรอบคันของรถเทรลเลอร์กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มา โอเค ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเทรลเลอร์ตัวนี้นะครับใช้น้อยมากๆ น้อยแบบน้อยจริงๆอะฮะที่เห็นสภาพนี่คือเขาจอดตากแดดตากฝนตากลมนะฮะ จอดตากแดดตากฝนตากลมแล้วก็เป็นเทรลเลอร์ที่ใช้ไม่เยอะนะครับ ดูทุกคน สีของพื้นเทรลเลอร์มันยังอยู่กัน ค่อนข้างที่จะครบอยู่นะฮะ สำหรับสีของเทรลเลอร์เนี่ย ใช้น้อยมากๆครับ ดูดูนี่ครับ ลองโทรไปถามได้เลยดำรงการช่างนะครับ ว่าราคาเทรลเลอร์ตัวนี้เท่าไหร่ ดูสิ สีที่มันคีบตรงนี้ครับ ปกตินะ ถ้ามันเปิดบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ สีตรงนี้มันต้องถลอกเยอะนะฮะ คือเทรลเลอร์นี้ใช้น้อยมากๆ น้อยจริงๆสำหรับเทรลเลอร์ดำรงการช่างตัวนี้นะครับ ติดสติ๊กเกอร์เพื่อความปลอดภัยครบหมดนะครับ ป้ายสติ๊กเกอร์รถพ่วงนะครับ ดู อ่า ดูด้านล่าง เป็นเทรลเลอร์แบบล้อแฝดนะครับ เป็นล้อคู่เหมือนหกล้อครับ เนี่ย แข็งแรงทนทานทุกคนดู แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะทุกคน ดูดุมก่อน ดูดิ ดุมก็ไม่ได้ธรรมดานะ ใหญ่แข็งแรงครับ เนี่ยช่วง มีคำแนะนำคำเตือนนะครับ เห็นไหม ถ้าคุณต่อเองผมบอกเลยสองเกือบสองแสนนะครับสำหรับตัวนี้ แต่นี่ขอเปิดที่ หนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหม เทรลเลอร์ดัมจริงๆเลยนะครับอ่ามาดูจุดต่อพ่วงของเขากันดีกว่านะครับนี่คือชุดจุดต่อพ่วงของเขานะครับ ก็จะมีแป๊บสองเส้นนะครับ in and out นะฮะ เนี่ยแป๊บ in and out ก็จะต่อกับ Tractor นิวฮอลแลนด์นะครับ T T สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเขาจะมี port ตัวนี้ให้อยู่แล้วสองจุดนั่นคือ port แรกคือ port ตัวนี้เป็น port แบบมีด้านหน้าใช่ไหม port ตัวนี้จะเป็น port ตัวเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอย่างเช่นนี่แหละนี่เลยก็เทรลเลอร์ดัมนี่แหละนี่ มีปลั๊กให้นะครับเป็นปลั๊กเจ็ด pin นะครับ ก็สามารถต่อได้เลยกับตัวนี้แหละ สามารถต่อได้เลยทุกคน อะไรนะก็จะประมาณเนี้ยมันเข้าได้แหละแต่ผม เอาไม่สุดเองถ่ายคนเดียวถ่ายมือเดียวพอต่อปลั๊กนี้เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะออกเป็นไฟ เลี้ยวไฟเบรกเพราะว่ารถไถมันไม่มีไฟถอยมันมีแต่ไฟ เบรกกับไฟ ส่องสว่างตอนกลางคืนแล้วก็ไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับสำหรับเทรลเลอร์ดัมของที่ต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลายกการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ผมให้ช่างผมมายกใช้งานโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการยกการใช้งานของ กระบะดัมตัวนี้กันดีกว่าแม่เริ่มยกแล้วนะฮะปึ๊บ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าพื้นด้านล่างนะครับสำหรับกระบะ เห็นไหมทุกคน เหล็กหนา เหล็กใหญ่มากนะครับตัวกระบอกไฮดรอลิกดัมก็ใหญ่มาก ดู คัด C นี่ก็ใหญ่นะครับทุกคนตัว C ตัว C ดามด้วยนะ C ดามเพิ่มอีกแผ่นหนึ่งด้วยไม่ธรรมดาสำหรับตัวเทรลเลอร์ดัมตัวนี้ แล้วมีตัวนี้ด้วยนะครับก็คือตัว วางเวลา เขาเรียกว่าจอดจอดอยู่เฉยๆเพราะมันไม่ใช่ล้อแฝดนะมันไม่ใช่สี่ล้อใช่ไหมเอ้ยมันไม่ใช่สองเพลามันเป็นเพลาเดียวแต่ว่าสี่ล้อตัวนี้ก็จะคอยค้ำด้านหน้าไม่ให้แบบว่าเวลาถอยมาก็ใส่ติดรถแทรกเตอร์ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับพอ dump เสร็จปุ๊บนะครับตัวกระบะมันก็จะเปิดออกนะครับให้เองนี่เห็นไหม ตัวกระบะตัวนี้ก็จะเปิดออกให้เองนะครับ นี่ หนึ่งแสนบาทเท่านั้นคนคุ้มๆหนึ่งแสนบาทแค่นั้นเอง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Tractor BOYz ได้ทุกช่องทางนะครับ นะ ยอดอ่ะ อ๋อ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้กับ Tractor BOYz ได้ทุกช่องทางสำหรับเทรลเลอร์ตัวนี้ครับ หนึ่งแสนบาทเท่านั้นต่อเองเกือบ สองแสน แน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้เลยเทรลเลอร์ดัมนะครับเรามีพร้อมให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ต่อปลั๊กไฟนะฮะต่อปลั๊กไฟเจ็ด เจ็ด pin นะครับ แล้วตัวนี้นะฮะ ก็มีเป็นต่อ copper ให้แล้วก็ไป dump เองได้เลยสำหรับ แทรกเตอร์ดัมอันนี้นะครับนี่โหตัวสลักก็ใหญ่มากทุกคน และก็นี่เลยแถมหน่อยแล้วกันไหนๆก็ทำคลิปมาแล้ว ติดอยู่กับรถแทรกเตอร์นะครับ นิวฮอลแลนด์ นะครับนี่เลยรุ่นนี้เลย ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ Plus ซึ่งจะมี port ไฮดรอลิกให้สองจุดอยู่แล้วนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้นะฮะเป็นรถแทรกเตอร์ขนาดเก้าสิบแรงม้านะครับใครอยากทราบรายละเอียดกับรถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ Plus คันนี้สามารถติดต่อได้กับช่อง Tractor BOYz ได้ทุกช่องทางหรือว่าจะไปติดต่อที่เพจ นิวฮอลแลนด์ สายใต้ได้นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้นะครับขนาดเก้าสิบแรงม้าเป็นเกียร์แบบ power shuttle นะก็คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ไม่ต้องหยุดรถเดินหน้าถอยหลังได้แบบคล่องตัวกันเลยทีเดียวสำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้นะครับเป็นคันหน้าระบบเปิดนะครับของ ซี เอ็น เอส ซึ่งใหญ่แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับโอ้ทุกคน คันหน้าเขาใหญ่จริงๆฮะแรงบิดสูงด้วยคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดของเครื่องยนต์ให้แล้วกันครับตรงนี้เลยครับนี่ เป็นยังไงบ้างครับกับรายละเอียดของเครื่องยนต์ของรถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ Plus คันนี้นะครับเครื่องยนต์ Iveco นะครับซีรีส์ แปดพัน ไม่ธรรมดานะฮะ มากับเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังที่แบบว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ไม่ต้องหยุดรถมาดูด้านหลังกันต่อนะครับกระบอกช่วยยกนะครับกระบอกช่วยยกเขามีอยู่ทั้งหมดสองจุดนะครับมีซ้ายนะครับแล้วก็มีขวานะฮะ มี coupler ไฮดรอลิกให้สองจุดนะครับ แล้วก็มีนี่เลยครับโซ่รั้งแบบตัวรั้งแบบ stabilizer นะครับเป็นเหล็กแบบเป็นกระบอกสลักนะครับเท่านั้นยังไม่พอทุกคนตัวนี้นะฮะโคตรใช้งานง่ายเลยสำหรับไอ้เจ้าตัวตาไก่แบบนี้นะฮะมันสามารถแบบใส่สลักได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้มันมีจุดฟรีอยู่ นิดหน่อยนะฮะแถมไปแล้วกันในคลิปของตัวเทรลเลอร์นะฮะใครสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อได้ที่ Tractor BOYz หรือว่าเพจ นิวฮอลแลนด์สายใต้นะครับหรือว่า ใครอยากได้รถเทรลเลอร์คันนี้ก็ติดต่อมาได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีต่อต่อไปคลิปนี้ขายของนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า